นะคะ ค่อยๆตักขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ขนมที่ไม่ใช่ขนมนะคะ เขาเรียกขนมครกเวียดนามนะคะ ซึ่งขนมเมนูนี้นะคะ ชาวเวียดนามเขาทานเป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารคาวค่ะ เวลาทานก็จะทานคู่กับผักคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ ส่วนผสมก็ตามที่เห็นนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ถั่วเหลืองซีกนะคะ นึ่งเรียบร้อยแล้ว เกลือค่ะ ขมิ้นชัน ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ กุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้านะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีเนย บางคนก็ใช้น้ำมันนะคะสำหรับทากระทะ แล้วก็ กะทิค่ะ น้ำเปล่าค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มผสมตัวแป้งขนมครกกันเลยนะคะ ค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้อีกทีนึงนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ เกลือนะคะ ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เล็กน้อยก่อน เราจะค่อยๆคนนะคะ ถ้าใครชอบสีเข้ม ก็เพิ่ม ขมิ้นได้นะคะ ค่ะพอแป้งละลายแล้วเติมกะทิลงไปค่ะ สีมันอ่อนไปนิดเดียวเราเพิ่ม ผงขมิ้นอีกสักหน่อยนะคะ เราชอบให้มันมีสีสัน หลังจากเราผสมแป้งแล้ว เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อให้กะทินี่ซึมเข้าไปในแป้งนะคะ เซ็ตตัวกับแป้งดีๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เติมต้นหอมค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็ได้หมักได้เวลาแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ นี่เราเอาเตาขนมครกเราตั้งนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันหรือเนยนะคะ วันนี้เราใช้เนยค่ะ บางท่านจะทาน้ำมันก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหานะคะ เนยหรือน้ำมันก็ได้นะคะ พอกระทะเราร้อนก็หยอดขนมครกลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ รอให้แป้งสุกเซ็ตตัวนะคะ ค่ะ สังเกตว่าแป้งเราจะสุกตรงขอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วลงไปค่ะ ถั่วนี้เป็นถั่วเหลืองซีกนะคะ เราต้มนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กุ้งนะคะเข้าไปค่ะ กุ้งค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ วันนี้เราก็เลยตัดแบ่งนะคะจากนั้นก็ปิดฝาไว้รอให้กุ้งสุกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ถ้าตัวไหนยังนิ่มอยู่เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ ที่เหลือก็เติมแป้งเพิ่มเลยค่ะ ทาเนยเพิ่มก็ได้นะคะ แต่นี่เราคิดว่ายังมีเนยอยู่ ก็เลยไม่ได้เพิ่มนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของขนมครกเวียดนามเรานะคะ เราจัดใส่จานพร้อมผักแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนนำไปเสิร์ฟเราจะทำน้ำจิ้มนะคะทำกันเลยค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มก็ทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆค่ะ นี่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราใช้น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เอาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ หรือปรุงรสตามชอบนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีเราใช้แค่น้ำมะนาวรสมันจะโดดนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงผสมด้วยนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสนะคะ ค่ะ รสเขาให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะคะ คล้ายๆน้ำปลาหวานนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เพิ่มมาได้นะคะ รสนี่เราสามารถปรุงแต่งตามชอบนะคะ โอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่แครอทซอยนะคะ ซอยเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็มะละกอซอยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เอาไว้ทานคู่กับขนมครกเรานะคะ บางคนเขาจะใส่หัวไชเท้าซอยนะคะ หัวไชเท้าซอยด้วย นี้เราใส่เส้นมะละกอค่ะนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มขนมครกของเราค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของขนมครก ขนมที่ไม่ใช่ขนมนะคะ ค่ะ ขนมครกเวียดนามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาสีสันน่าทานมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ